นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหตโตสัมมาสัมพุทธัสสะทะเสเต,เตทะสะทากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสสิโน โมทมานาชิณธานาสัทาโสถิงกะโลนตุโนเมทาวีจะสุขีโหหิวิสุทธังวิลิยังกะเลทะเสเต,เตทะสัทากายาสัพเพ นานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัวน,นะวันโตยะสัสสิโนโมทะมานาชินะธานาสัทาโสทิงกะโลนตุโนเมทาวีจะสุขีโหหิ วิสุทธังวิลิยังกะเลทะเสเตทะสะทากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยะสัสสิโนโมทะมานา ทิณทานาสทาโสทิงกะโลนตุโนเมทาวีจะสุขีโหหิวิสุทธังวิลิยังกะเลทะเสเต,เตทะสทากายาสเพนานัตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทะมานาชินะธานาสทาโสทิงกะโลนตุโนเมทาวีจะสุขีโหหิวิสุทังวิลิยัง กะเลทะเสเตทะสะากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัวน,นะวันโตยะสัส,สิโนโมทมานาชิณธานา สัทาโสทิงกะโลนตุโนเมทาวีจะสุขีโหหิวิสุทธังวิลิยังกะเลทะเสเต,เตทะสัทากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโต ชุติมันโตว,วันนะวันโตยะสัสสิโนโมทะมานาชิณธานาสัทสโสทิงกะโลนตุโนเมทาวีจะสุขีโหหิวิสุทังวิลิยังกะเล ทะเสเตทะสะทากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยะสัสสิโนโมทะมานาชิณธานาสะทาโสทิง กะโลนตุโนเมทาวีจะสุขีโหหิวิสุทธังวิลิยังกะเลทะเสเตทะสะทากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยะสัตส,สิโนโมทมานาชินนธานาสะทาโสทิงกะโลนตุโนเมทาวีจะสุขีโหหิวิสุทธังวิลิยังกะเลทะเสเตทะสะ ธากายาสพเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาชิณธานาสธาโสทิงกะโลนตุโน เมทาวีจะสุขีโหหิวิสุทธังวิลิยังกะเลทะเสเต,เตทะสะทากายาสพเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยะสัส,สิโนโมทะมานาชินะธานาสะทาโสทิงกะโลนตุโนเมทาวีจะสุขีโหหิวิสุทธังวิลิยังกะเลทะเสเต,เตทะสะทา กายาสพเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยะสัสสิโนโมทะมานาชิณธานาสทาโสถิงกะโลนตุโนเมทาวี จะสุขีโหหิวิสุทธังวิลิยังกะเลทะเสเต,เตทะสะธากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยะสัตส,สิโนโมทะมานาชินะธานาสะทาโสทิงกะโลนตุโนเมทาวีจะสุขีโหหิวิสุทธังวิลิยังกะเลทะเสเต,เตทะสะทา กายาสพเพนานัต,ตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยะสัส,สิโนโมทะมานาชิณธานาสัทสุทิงกะโลนตุโนเมทาวี จะสุขีโหหิวิสุทธังวิลิยังกะเลทะเสเต,เตทะสัธากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยะสัส,สิโนโมทะมานาชินะธานาสะทาโสทิงกะโลนตุโนเมทาวีจะสุขีโหหิวิสุทธังวิลิยังกะเลทะเสเต,เตทะสะทา กายาสพเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยะสัส,สิโนโมทมานาชิณธานาสทาโสทิงกะโลนตุโนเมทาวี จะสุขีโหหิวิสุทธังวิลิยังกะเลทะเสเต,เตทะสัธากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยะสัตส,สิโนโมทะมานาชินะธานาสะทาโสทิงกะโลนตุโนเมทาวีจะสุขีโหหิวิสุทธังวิลิยังกะเลทะเสเตทะสะทา กายาสพเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยะสัสสิโนโมทะมานาชิณธานาสทาโสทิงกะโรนตุโนเมทาวี จะสุขีโหหิวิสุทธังวิลิยังกะเลทะเสเตทะสัธากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยะสัตสิโนโมทะมานาชินะธานาสะทาโสทิงกะโลนตุโนเมทาวีจะสุขีโหหิวิสุทธังวิลิยังกะเลทะเสเตทะสะทา กายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยะสัส,สิโนโมทะมานาชิณธานาสทาโสทิงกะโลนตุโนเมทาวี จะสุขีโหหิวิสุทธังวิลิยังกะเลทะเสเต,เตทะสัธากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยะสัตส,สิโนโมทะมานาชินะธานาสะทาโสทิงกะโลนตุโนเมธาวีจะสุขีโหหิวิสุทธังวิลิยังกะเลทะเสเตทะสะทา กายาสพเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยะสัสสิโนโมทะมานาชิณธานาสทาโสถิงกะโรนตุโนเมทาวี จะสุขีโหหิวิสุทธังวิลิยังกะเลทะเสเต,เตทะสัธากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยะสัตส,สิโนโมทมานาชินะธานาสัทาโสทิงกะโลนตุโนเมทาวีจะสุขีโหหิวิสุทธังวิลิยังกะเลทะเสเต,เตทะสัทา กายาสพเพนานัตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยะสัส,สิโนโมทะมานาชิณธานาสัทสทิงกะโลนตุโนเมทาวี จะสุขีโหหิวิสุทธังวิลิยังกะเลทะเสเตทะสัธากายาสัพเนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยะสัส,สิโนโมทะมานาชินะธานาสะทาโสทิงกะโลนตุโนเมทาวีจะสุขีโหหิวิสุทธังวิลิยังกะเลทะเสเต,เตทะสะทา กายาสพเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยะสัส,สิโนโมทะมานาชิณธานาสทาโสถิงกะโลนตุโนเมทาวี จะสุขีโหหิวิสุทธังวิลิยังกะเลทะเสเต,เตทะสัธากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยะสัตส,สิโนโมทะมานาชินะธานาสะทาโสทิงกะโลนตุโนเมทาวีจะสุขีโหหิวิสุทธังวิลิยังกะเลทะเสเตทะสะทา กายาสพเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยะสัสสิโนโมทะมานาชิณธานาสทาโสถิงกะโรนตุโนเมทาวี จะสุขีโหหิวิสุทังวิลิยังกะเลทะเสเตทะสัธากายาสัพเพนานัตตะวัน,นิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยะสัตสิโนโมทะมานาชินะธานาสะทาโสทิงกะโลนตุโนเมทาวีจะสุขีโหหิวิสุทธังวิลิยังกะเลทะเสเตทะสะทา กายาสพเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยะสัส,สิโนโมทะมานาชิณธานาสทาโสทิงกะโรนตุโนเมทาวี จะสุขีโหหิวิสุทธังวิลิยังกะเลทะเสเต,เตทะสัธากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยะสัตส,สิโนโมทมานาชินะานาสะทาโสทิงกะโลนตุโนเมทาวีจะสุขีโหหิวิสุทธังวิลิยังกะเล